สวัสดีครับ ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนสมาชิกทุกๆท่าน ผมภาคินบารมีสมเด็จนะครับได้มาพบ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ได้มาพูดกับเพื่อนสมาชิกทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปนี้สำหรับท่านใดที่นะครับกำลังศึกษาเรียนรู้พระสมเด็จวัดระฆังก็ดีบางขุนพรหมก็ดีนะผมในฐานะที่ ได้ผ่านการเรียนรู้ได้มาชี้แนะแนวทางให้เพื่อนสมาชิกทุกคนที่มีใจนะครับรักใจชอบพระสมเด็จที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้เป็นพื้นฐานแนวทางนะของการศึกษาหาพระสมเด็จที่ถูกแนวทางมาตรฐานนิยม อยากจะเรียนรู้นะในเรื่องของพระสมเด็จก็นะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ด้วยกันสำหรับคลิปนี้เป็น คลิปที่อยากจะให้ท่านนะครับเข้ามาศึกษาในแนวทางพระสมเด็จทุกๆท่านที่กำลังนะครับมี ความศรัทธากันอยู่ชอบกันอยู่ <coughs> เพราะฉะนั้นผมน่ามีโอกาสอยากจะให้ท่านนะครับอยากจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้จะชี้แนะแนวทางให้ท่าน พอเป็นการศึกษาเป็นแนวทางสำหรับท่านที่กำลัง ค้นหาเรียนรู้หรือจะหาแนวทางเป็นพื้นฐานในเรื่องของการเรียนรู้พระสมเด็จนะครับสำหรับการเรียนรู้นี่ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทุกคนจะต้องมีความรู้ตรงนี้เป็นแนวทางเป็นแม่แบบที่ จะเข้ามาให้ ได้เรียนรู้กันเข้าใจกันตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่คนกำลังค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องของพระสมเด็จกันมากแล้วก็เป็นคนที่นะครับอยากจะเรียนเอามาเป็นแนวทางทำหลายแนวในเรื่องธุรกิจก็ดีหรือในเรื่องของการแสวงหาเพื่อเก็บบูชาหรือจะเอามาไว้ เป็นสมบัติให้ตกลูกหลานนะครับบางท่านก็นะครับแล้วแต่ต่างความคิดกันไปสำหรับวันนี้ผมภาคินบารมีสมเด็จก็อยากจะให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้เข้าใจในส่วนของเนื้อพิมพ์พระที่ทุกท่านที่กำลังเรียนรู้หรือว่ายังมีพื้นฐานยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ก็อยากจะให้เข้ามาศึกษากันนะครับเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะศึกษาพระสมเด็จนี้นะครับก็ต้องมีแนวฐานเป็นพื้นในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องพระสมเด็จจริงๆนะครับถึงจะไม่หลงทางไม่ผิดทางที่เราได้ออกมาเรียนรู้กันนะครับท่านที่กำลังแสวงหากันก็จะได้มีแนวทางรู้นะครับผมจึงได้มีโอกาสมาชี้แนะเพื่อเป็นวิทยาทานและก็ ชี้ จุดนะครับในเรื่องของพระสมเด็จให้ทุกคนเข้าใจนะครับก็มีหลายท่าน <coughs> ที่อยากจะเรียนรู้ตรงนี้ก็นะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ในคลิปนี้ได้นะครับท่านใดสนใจอยากจะศึกษาก็เข้ามานะครับผมได้มีโอกาสนะครับคิดตรงนี้ไว้เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมท่านสมาชิกทุกท่านที่กำลังค้นหาเรียนรู้นะครับ ได้เปิดคอร์สนะครับให้ทุกคนได้เข้ามาศึกษากันสำหรับท่านที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้แนวทางพระสมเด็จแนวทางการศึกษา นะครับด้านหลังผมนี้ก็จะเป็นรูปพระสมเด็จนะครับเป็น ตัวอย่างนะครับที่ให้เห็นตรงนี้ <coughs> เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกได้เข้ามานะครับมีส่วน ได้เห็นได้รู้กันนะครับสำหรับท่านที่กำลังค้นคว้าศึกษา ก็อย่าลืมนะครับท่านที่อยากจะศึกษาเรียนรู้เรื่องแนวทางพระสมเด็จนะครับทั้งเนื้อและพิมพ์เพราะบางท่านก็ศึกษามาหลายแนวหลายอาจารย์นะครับหลายชมรมนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเอาจุดไหนเป็นแนวทางนะครับลองผิดลองถูกมายังหาจุดจบไม่ได้เอ๊ะทำไมหาพระแท้ไม่เจอนะครับนี่เป็นจุดสำคัญนะครับอยากให้ท่านเข้ามาศึกษาเรียนรู้เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้กันหนังสือเล่มนี้นะครับที่ผมได้ ให้ท่านชมนี้ก็เป็นหนังสือนะครับแม่แบบพิมพ์มาตรฐานนิยมนะครับ130 ปี ได้ทำขึ้นตั้งแต่ปี 2545 นะครับออกที่วัดอินบางขุนพรหมเป็นแนวทางนิยมให้ท่านได้เห็นกันนะครับเป็นหนังสือแม่แบบทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับเป็นหนังสือทุกเนื้อทุกพิมพ์ที่เป็นตัวอย่างหรือว่ารูปแบบพิมพ์เนื้อพระที่ให้ทุกคนได้ศึกษาตามแนวทางที่ถูกต้อง นะครับเป็นแนวทางที่ถูกต้องเดี๋ยวจะให้ท่านชมนะครับ พิมพ์นะครับเนื้อที่ของวงการสากลสมาคมนะครับให้เป็นแม่แบบในการศึกษา ถูกต้องถูกทางนะครับเป็นประวัติในการสร้างมาอย่างชัดเจนในสมัยยุค ที่ท่านได้รับตำแหน่งเป็นพระสมเด็จก็ได้ให้ช่างแกะพิมพ์มานะครับเป็นแม่แบบเป็นแนวทางแล้วก็ตัวอย่างของการเรียนรู้จริงๆนะเป็นที่ยืนยันความชัดเจนเรื่องพระสมเด็จมาตรฐานนิยมคุณค่าราคาตอนนี้พระที่อยู่ในตำนานแล้วก็ในวงการนะครับรู้สึกว่า ทุกคนแสวงหาเพราะว่าคุณค่านิยมในเรื่องพระสมเด็จนะครับถ้าถูกพิมพ์ถูกเนื้อ ความสวยชัดเจนอย่างนี้นะครับวงการซื้อขายกันราคาหลายล้านหลายสิบล้านเพราะฉะนั้นทุกท่านได้เรียนรู้แล้วจะไม่หลงทางเข้าใจเนื้อพิมพ์อย่างโดยที่ไม่ผิดทางและไม่หลงทางเลยนะตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่ให้ทุกท่านเข้ามาเรียนรู้เพราะฉะนั้นผมได้นำหนังสือเล่มนี้เป็นแนวทางตัวอย่างที่ทุกท่านอยากจะเข้ามาเรียนในคอร์สที่ผมได้มีโอกาสเปิดให้ทุกคนเข้ามาสมัครเรียนรู้นะครับท่านที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้ศึกษานะครับให้มีความเข้าใจในพระสมเด็จวัดระฆัง ก็ขอเรียนเชิญนะครับติดต่อลิงก์ด้านล่างที่ท่านอยากจะเรียนรู้เข้าใจก็ติดต่อเข้ามานะครับเพื่อเป็นการเสริมความรู้ให้ท่านได้เข้าใจท่านจะได้นะมีโอกาสได้เจอพระที่นะแท้แน่นอนที่ท่านศึกษามาแล้วจะไม่เสียเวลาเสียโอกาสดีกว่าท่านนะครับผิดทางแล้วต้องเสียเวลาเสียเงินทองนะครับไปเช่าพระมาก็ไม่แท้สักองค์แต่มาศึกษาเรียนรู้นะครับก็ยังคุ้มกว่านะครับมีประโยชน์ไม่หลงทางเสียเวลา นะครับเพราะฉะนั้น จึงอยากแนะนำให้ท่านนะครับศึกษามาตามแม่แบบพิมพ์ที่เราได้มีตัวอย่างให้ท่านได้เห็นนะครับศึกษาเรียนรู้แล้วจะเข้าใจ ตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญท่านใดนะครับอย่าให้เปล่าประโยชน์เสียโอกาสที่จะเข้ามาศึกษากันสำหรับท่านที่มีคอรักพระสมเด็จแล้วนะครับ อยากให้ทุกท่าน ได้มีความรู้ที่ ชัดเจนเข้าใจง่ายนะครับผมภาคินบารมีสมเด็จขอชี้แนะให้ท่านได้เข้ามาศึกษากันนะครับสำหรับท่านที่สนใจจริงๆอยากจะเรียนรู้นะครับเพื่อให้มีความรู้ความสามารถต่อไปติดต่อลิงก์ข้างล่างมานะครับก็ยินดีที่จะ มอบสิ่งดีๆแล้วก็ความรู้ความสามารถให้ทุกคนได้ มีความรู้ได้เพิ่มความรู้ขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้ท่านใดสนใจจริงๆนะครับอย่าลืมติดต่อเข้ามาในลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับยินดีที่นะครับแนะนำชี้แนะให้ทุกท่านได้เรียนรู้นะครับทุกๆคนสำหรับตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับให้ด้วยกันแล้วกันขอบคุณทุกๆคนนะครับตรงนี้ก็คงจะพอสมควรเนาะได้กล่าวได้ชี้แนะกันพอประมาณขอบคุณทุกท่านก็ขอ อนุญาตนะครับกราบลาท่านไปก่อนโชคดีทุกๆคนนะครับผมสวัสดีครับ